มาแล้วค่ะทุกคนสำหรับรวมอาหารแคลอรี่ต่ำใน 7-Eleven ในเกาหลี วันนี้มาเที่ยวนะคะ ปูซานค่ะ มีอะไรกันบ้างไปดูกัน
อย่างแรกก็ต้องพุ่งตรงไปที่ไข่ต้มกันเลยค่ะ ราคาไม่แรง ต่อด้วยไก่ต้ม ไก่ไม่รู้หลักไก่อะไรนะคะ ก็ได้โปรตีนอย่างดีเลย ก็เหมือนบ้านเราเลยค่ะ และเดินต่อไปกันเลย ก็มองหาอยู่ตั้งนานนะ ไม่รู้จะกินอะไรดี ก็ไปเจออันนี้ที่บ้านเราไม่มีนั่นก็คือกาแฟ กาแฟที่เขาใส่ถุงเอาไว้นะคะ มันก็มีแบบ zero ด้วยน้ำตาล 0% อันนี้ก็ต้องซื้อเลยค่ะ มันเป็นถั่วเอาไว้กินยามหิว มันจะได้อิ่มท้องไม่อ้วนด้วย แล้วก็พลาดไม่ได้ที่กิมจิ กิมจิที่เกาหลีเนี่ยแตกต่างจากที่ไทยหน่อยนะคะ เพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆ ก็เลยอย่าพลาดนะกิมจิอย่างดี แล้วก็มาที่มัน อันนี้คือเป็นคาร์โบไฮเดรตอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็มีกล้วยด้วยชอบกินส่วนตัวเลยนะ แล้วก็มีช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็แอบหวานนิดนึง แล้วก็ถึงเวลาจ่ายตังค์แล้วจ้า ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย ก็ราคาไม่แรงนะที่เกาหลี
วันนี้มีอะไรบ้างซื้อมาอย่างแรกเลยนะคะ มันต้องเป็นไข่ต้มอยู่แล้ว โหมดนี้คือจะต้องเป็นไข่ต้ม ไข่ต้มนี้นะคะ 1 ฟองเนี่ยโปรตีน 7 กรัมเลยนะทุกคน เราต้องกินไข่ต้ม บางทีเนี่ยอันนี้เอาไว้คุมหิวตั้งแต่เช้าได้เลย และอีกอย่างหนึ่งคือระหว่างวันเนี่ยไม่รู้จะกินอะไรใช่ไหม กินไข่ต้ม ตัวต่อมาคือถั่ว ตัวนี้นะคะ ถั่วตัวนี้เนี่ยเป็นกินระหว่างวันได้ ถ้ามันเป็น snack ได้เลยนะคะ คือเขาเนี่ยค่อนข้างแบบภาษาเกาหลีเยอะมากๆทุกคนนะคะ อันนี้เป็น snack ได้เลย กินระหว่างวันมันจะได้ไม่อ้วนนะคะ กินถั่ว สิ่งต่อไปตัวนี้นั่นก็คือเป็นมัน อันนี้น่ากินมากตัวนี้นะคะ มันเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ เป็นแป้งที่มีไฟเบอร์ไม่เหมือนข้าวขาวเนาะ ข้าวขาวมันไม่มีไฟเบอร์แล้วอะข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่มันก็จะมีแบบเล็กน้อยแต่ตัวนี้เนี่ยคือมันหวานญี่ปุ่น คือมีที่ไทยเหมือนกันเนาะ แต่อันนี้มันจะเป็นภาษาเกาหลีเก๋ไก่น่ารักมาก อ่ะ ตัวนี้นะคะ มันจะทำให้เราเนี่ย กินได้คาร์โบไฮเดรตแล้วมันก็ทำให้เราอิ่มท้องและมีไฟเบอร์ด้วย การที่กินแป้งที่มีไฟเบอร์ มันจะทำให้ชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายเราได้ค่ะ เอาไว้กินตอนเย็นนะ ดีมาก แล้วมันมีวิตามินต่างๆ เยอะมากค่ะ และต่อไปมีอะไรอีก ไก่นั่นเอง ตัวนี้เป็นโปรตีนให้ทุกคนเห็นนะคะ เท่ากับฝ่ามือ วิธีการนับโปรตีนง่ายๆ คือกินโปรตีนเท่ากับน้ำหนักตัวใช่ไหม1ฝ่ามือเท่ากับประมาณ 20 กรัม ซึ่งตัวนี้นะคะ ประมาณ 1 ฝ่ามือเห็นปะ24 กรัม ตัวนี้เป็นแบบ low fat นะจ๊ะทุกคน115 แคลอรี่ โปรตีน 24 กรัม low fat 1.6 กรัม โอเค ประมาณ 1 ฝ่ามือ วันนี้เดี๋ยวรีบไปเที่ยวด้วยจ้ะทุกคน รีบไปเที่ยวเนาะ นี่ทุกคน ตัวนี้อยากลองมาก ตัวนี้มันเป็นกาแฟ zero จ้า กาแฟ zero เอาไว้กินนะ คือมันจะเป็นแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบใส่น้ำแข็งไอซ์นะคะ ก็อยากลองเหมือนกัน ตัวนี้มันไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะ เป็นกาแฟแบบนี้อ่ะ ไม่เคยเจอ ต่อไปสุดท้ายที่ซื้อมานั่นคือ นี่เป็นช็อกโกแลต zero นะจ๊ะ sugar free ตัวนี้นะคะน่าจะเป็น dark chocolate นะคะ ซึ่งคือมันเป็นภาษาเกาหลีมากๆเลยอ่ะคือเรามันมีภาษาอังกฤษนิดเดียว sugar free chocolate นะคะ คือแค่นี้เองนะ แต่ก็หวังว่ามันจะ dark จริงๆนะคะ ทั้งหมดนี้คืออาหารเนี่ยรวมอาหารแคลต่ำที่ซื้อมาแล้ว แล้วก็พกไปไหนมาไหนได้ นี่ เดี๋ยวเตรียมตัวพกไปข้างนอกกันได้เลย 1 นี่แล้วกินแก้หิวไปก่อนได้เลยนะคะ นี่ไปจัดไปได้แล้วนะทุกคน โอเค ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะ แล้วก็อย่าลืมด้วยคุมหิวด้วยตัว MCT Oil ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องเป็นไขมันดีที่ไว้ไล่ไขมันเลว คนที่ลดน้ำหนักไม่ลงอ่ะ บอกเลยว่าไม่ได้เติมไขมันดีตัวนี้กินไปก่อนแล้ว ใส่แฮปปี้โกโก้ลงไปด้วยตอนเช้านะคะ นี่ ใส่ไปแล้วนะคะ นี่กินไปแล้วเรียบร้อยคุมหิว มื้อแรกเป็นตัวกำหนดทุกมื้อระหว่างวันของเรา ดังนั้นตัวนี้จัดไปค่ะนะคะ คู่นี้นะบอกเลยเดี๋ยวให้โปรพิเศษใครเจอกันใน YouTube เดี๋ยวให้โปรพิเศษเลยทักที่ LINE แอดครูพิงกี้นะคะ เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวจะไปกินแล้วค่ะทุกคน ไปพร้อม